คือไม่มีอะไรเลยอ่ะ
คือตอนนี้เขาไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย
ใช่
6,000 คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะ ใครอยากจ้างนางนะ ติดต่อจ้างนางเลย ติดต่อกองประกวดมิสแกรนด์เลย คือนางไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย คือตอนเนี้ย
เขาบอกว่าผู้จัดการจะเป็นคนจัดการให้ค่ะคือเขาไม่ได้บอกว่าไม่ได้มีเงิน
อ๋อ ผู้จัดการเป็นคนจัดการให้ใช่ไหมฮะ
เขาต้องอะไรอะไรสักอย่าง
แล้วรับงานเขาจะรับจะได้จากทางไหนอะคะคุณพี่ เขาจะสามารถรับงานได้ไหมฮะ
ต้องถามผู้จัดการ
เมื่อกี้ผมบอกว่าติดต่อทางมิสยูนิเวิร์ส
เขาตอบไม่ได้เขาต้องติดต่อผู้จัดการ
มิส แกรนด์เมียนมา
อ๋อ ต้องติดต่อผู้จัดการอ๋อเขาผู้จัดการเขาไปดูแล ไม่ได้บอกไม่มีเงินนะ อุ้ยตายแล้วฉันสงสารพม่าจังเลยอะ
เออ
วันนี้คนตายร้อยกว่า
น้อยกว่า
คนตาย100 กว่าคน
วันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียวเหรอ โอ้ยฉันสงสารนะ เมื่อกี้ฉันน้ำตาซึมนะตอนนี้
ใช่
เนี่ยผู้สื่อข่าวนั่งสัมภาษณ์เนี่ยก็ร้องไห้กันตามไปหมดเลยนะ คุณผู้ชมคือ เห็นใจอ่ะ